เออ
หมวกก็งามคัก
เออ
เอ้ย
เออ
จ้า
เออ
เสีย แต่เสียหัวคนกูเนาะ
อืม
ลายนกคุ้ม
เอาหมวกออกเลยมันบ่เห็นคนเจ้าเอาออกเลย
บ่ บ่บ่เอาจากสิละ
เอาออกจากหัวมันบ่เห็นหน้า
เอาจากสิละ
ติ
อืม
คือแมวเฒ่า
อืม โอ้ยหวายงามเนาะโอ้ยยังก็ ยอดอ้อยเนาะ
อิหยังเอาบ่นี่แม่
งามเด้อ
บายเบิ่งตัวมันแก่บ่ แก่ก็บ่เอาแล้วเอาเมื่อกินบ่ได้ นั่นน่ะมีแต่บ่อนแก่ๆ หน่ออ้อยเด้อ
พวดอีหมี เออหลาข่อย
จะไปแกง
อืม
บ่มีฮอดหน่อ มีฮอดบ่อนกิน
เออ
จะได้เอาไปทิ่มอยู่เด้นี่ บ่แล้วทิ่มพุ่น กาบมันมันหก หกเถียงหน้า
อืม
บ่
บอกไทยเถอะแม่
อืม ข้าวได้เผยมันสิเบิดก่อน
เว้าไทยอีหยัง
ไทยตัว
อ้อยมาจากไหนก็ว่าซะ
อืม
อ้อยมาจากที่ไหน
สวน
เออ
สวนลุงนั่น ห้อยมาจากไหน ฮะ
อืม
ฮะ
เอามาแต่สวนลุงลำก็เอามาแต่สวนอีนางอุ่น
<laughs> เอออีนางเบิดนั่นน่ะ ใช่ บ่เอาหมวกออกแนวมันคือเห็ดเฒ่า
เออ
มันบ่เห็นเอาออกเลยเออ
โอ้ย
เอานี้นะนะหมวกกันเออเอานี้
<laughs>
<laughs> มันคือแมงจีโปมแต่ว่านี่เอ้ยคนโลนเนอะ เออ
เสื้อก็แห้งคักบ่แก้วเสื้อออกก่อน
อันละ เออ
ไม่
เอา
เอาผมปัดขึ้นดีๆนะ
วัดไปใส่
เออ
ว่าสิว่ามันหยังว่าคืออัน แมวโพงแท้เนาะ
<laughs>
อ้าแมวโพงเนาะ
เออ เออ อันละ
แมวโพงขี่ท่าล้าน เสมอคือว่ามีแมวโพงมาใส่
ขี้ลายอย่าถ่ายค่ะอยากอายคนว้ายหักเลยเด้อ
เนี่ยยายอันนี้
อืม
เอาเลย เฮ็ดหยังอยู่บ่บ่ว่าหรอบ่
อืม ไปกินข้าวน้อยๆอย่างนี้
เชื่อบ่
เศร้าถ่ายซะ
ติ
อืมมาเฮ็ดด้วยกันเมื่อ
อืมอืม
อยากเข้าอยากน้ำ
ความดันบ่ขึ้นแล้วบ่หิวข้าว
จัก มันมีบ่อนกินเนาะ
อืม
อ้อยเหือเขา
อืม
อ้อยเหือเด้อบ่มีบ่อนกินเลยยอดก็บ่มี
เด้อพี่น้องก็ว่าหั่นตั่ว
เออ
เด้อพี่น้องเด้อ
ได้เหวยเด้อบอกเหวย
เด้อเว้ยเด้อ
อืม
เด้อเว้ยเด้อ
อ๊ะ
เออได้บอก
อ้อยบ่มียอดบ่ได้กินน้ำกันละปีนี้มันแล้ง
อืม อืม
แล้งหัดแล้ว บ่มีหน่ออ้อยก็เลย
อืม
เฒ่าก็สิไปขอบ้านเบิด
เข้าไปสิไปขอบ้านป้าเวยมากิน
อืม ได้สุขพร้อม
กับบ้านป้าสุกพุ่นละบ้านไว้เท่าพุ่นละบ่มีบ่มีข้าวกินแล้วแรง
อืม เดี๋ยวบึงโขงหลงพุ่นน่ะ
อืม
บอกบึงโขงหลง
อ่า
ไอ้บึงโขงหลงพุ่น
อื
เสียงนกตน
เข้านาป่า
ปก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 
เข้านาป่าแรง
อืม
เข้านาบ่มีแล้วอิหยังก็อึดอยากเลยเด้อ
มันสิบ่เหี่ยปองนี่บ่น้อยๆนึง
ใช่
นี่
อืมบ่เฮียนะ อืม แก่ครับ
ปาดหน่อไม้สวนผู้แทนนี่สิเฮ้ย
เอาทีมมาซั่น
มันแก่เนาะมันแข็งมันบ่ถูกฝน เฮ็ดอิหยังก็อึดอยาก
เนาะ
อืม มันแรง ฝนบ่ตกบ่ลมไหลอึดอยาก
ตาแสนก็ขี้คร้านเนาะเลี้ยงหลายเนาะ
อืม
เบื่อบ่อยากลงฮอดทุ่งนาเนาะ ถอยทหนวด
อืมมีหันยอด
อืม
ยอดก็ยอดแก่ๆ
เฮ้ยงัวยายขาวบ่ขี่ไปขัวคือจีมาใส่แกง
เออบ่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  งัวใส่ แม้แต่จุดจีก็บ่มีมาหมดขี้คุงัวได้เดี๋ยวนี้
จุดจี้พะนะ
มันแรง
อืม คักพู้นแหล้ว เอาละคร้านถ่ายล่ะ บ๊ายบายซะเจ้ายายเผย
บ๊ายบายยกโป้แถมก้อย ยกโป้แถมก้อย
เออ ฝากความคิดฮอดแสนนำ ปันหน้าให้เผยแหน่ว่าจั่งซี้
ตาแสนเอ้ยบ่หิวข้าวบ่
<laughs> สิแกงอ้อยให้กินว่าจั่งซี้
ซื้อแกงอ้อยซื้อเฮ็ดให้กินเด้อ
เออ
อดเอาเด้อ
เออ
จักหน้อยก็เมื่อแล้ว
เออ
พวกก็อันนี้ก่อน
อืม
นี่นี่นี่ไม่นอนนี่งาม
จ้ะ
อืม
เอามาแต่ไส
อืม
เดี๋ยว
อืม
เอามาแต่ที่ทุ่ง
อืม
ยังบ่ได้
เอามาที่ไร่
<laughs>
<laughs>
พอแล้ว
ไป
ตดให้เบิ่งซะก่อนตดใส่